แล้วก็บ่เคยเห็นกันน่ะนะ
บ่เคยว่า
บ่
ลองเบิ่งแหละ
ไปนะพอได้เลยกันนั่นเนี่ย
บ่
แล้วเอ้ยน้องซ่าไว้ให้พ่อได้กินน้ำเนกอ่ะบ่ได้เห็นเลยหรือหมดพอเลยมันน่ะเนาะ
บัด บัด และบัดมือจ่ายเงินพ่อก็บ่เห็นพ่อพ่อสด
มันบ่ได้ว่าพ่อบ่ได้มักเงินไหนมักชุมชนไหน
ไปทางไหนถ้ามือจ่ายเงินน่ะ
บ่ได้เกี่ยวเงินพ่อก็ไปหายังก็ไปหานี่มันถือความพ่อว่าเลยแพงคนบอกว่า
เด้อบอกลุงเด้อ บ่บ่แข็ง เด้อ โอเคโอ้โห เฮ้ย แทกมาแทกมา นี่ โอ้ย โอ้ โอ้เหยียบได้กระปู โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาต่ออีกคลิปพี่น้องเลย อ่าตอนนี้เนาะกะสิใส่ ไม้ ผ่านกลางเนาะตามที่ทาง แม่อ้อยเพิ่นบอกมาเนาะตอนนี้ถือว่า พอบ่ตาได้ อ่าพาเป็นบาทนั่นนี่เนาะกับลุงสร้างเพิ่นเพื่อสิ ตีเหล็กกระปูจิกใส่แล้วก็ตีไม้ ผ่านกลางมาสิถือว่าสองอันนั้นเฮายังบ่ได้ต่อกันอันได้ จำตัวมันบอลถึงมันบ่ถึงกับห้องเอาก็ได้ลูก หรือว่าได้บ่แต่ว่ามันถึงแล้วก็พอได้แล้วก็จิกลงเลยแล้วก็จิกลุมมันก็อยู่แล้ว อีกสองมื้อนะเนาะพี่น้องเนาะคือสีสำเร็จเพราะว่ามื้อนี้ทาง ใส่ไม้อย่างมันน้ำนี่แล้วก็ สีโบกน้ำถ้ามันทัน บ่ทันก็เอาอ่าเปลี่ยนมือใหม่ แต่ว่าอย่างใดก็เร่งนะ <laughs> เอาก่อนอื่นก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขสุขคน บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้ตานุ่มเพิ่นคัดไม้ แล้วก็ย้อมสีไว้แต่ว่ามันบ่นี่ก็ทา แต่ว่าสิใส่เลยก็ย้อมสีน้ำหลัง แต่ว่าสีนี้บ่ต้าย่านมันบ่อยากพอได้บ่ลูก ได้บ่ เนาะสบายดีบ่เวียดสบายดีอือ เจ้าขึ้นน้ำลุงเพิ่นก็ได้
มานั่นพูดเนาะ
เออตัวเทิงนั่นมันนั่น
บ่บ่ฮักบ่นี่
บ่บ่ฮักขึ้นเลย จำฮักจังใดช่างเพิ่นอยู่นี่อยู่
เอ้า ไปทอยปู
เออ
ว่า เอาตะปูเนาะ อีจ้ะ เอาไป ว่า เด้อหนึ่งสองสาม action
เยี่ยม หักแล้วไปนี่
อาโธ่เบิดจำนี้ อ่าเนี่ยวันนี้บ่มีอีกแล้ว
ละหอยเชอรี่
เบาลงเบาลง
นี่ยังตัวนี้บัดนี้ ใส่แล้วแล้วตัวนี้กัน
ต่ำก็ลง แล้วบ่
แล้วเลย
ขึ้นอ่าโยโย่ยังอีกอันนึงตะนุ ยังอีกอันนึงแป๊บนึงไอ้ท่านอ่าเจ้ามาจับกล้องเลยข่อยก็ได้อ่ะ เออ
ได้บ่ มันเป็นโอนอก
อีกสองอัน
แม่แม่
เอาให้มัน อะไรให้มันอยู่ในเด้อบัตรใช้ไม่นิ้วบ่ถึงได้
ส่วนมันส่วนนี่มันแก้กันนะ นี่ โอเค ได้แล้วบัดนี้แล้ว
อันนี้ก็สิเสริมนี่
โมนุ
นี่
โอ้เจ้ากล้องเนาะ
มือกล้อง
ได้บ่ เนี่ยยิบเงินบัดนี่เนาะ
เชิงบ่ตะนุ เชิงบ่ เชิงบ่นี่เนาะ
อืม
พอมาตรฐานเพิ่งเอา
ไกลหน่อยหนึ่งนะ
กายวะยามเล็กๆน้อยๆ สิ้นคำสาปก่อนมีงูใหญ่ กำลังมาแห้งได้พี่น้องเนาะ
บ่ตาแค่ตอกอยู่บ่
ไป
ตัวน่ะ
ยังเลย
โอ้ยสมมุติตกเสียหัวเจ้าเนาะ เบิ่งเงือบเงือบเงือบอยู่ที่นี่
ระวังนะ ตกใจแล้ว เออ
อยู่มันของแท้ได้
เนี่ยแต่ไม่กระดุมเลยนี่ครับขนาดตกเสียหัวได้ เดี๋ยวนะ ระวังเด้ออย่ามาใกล้เลย
เออมันหักแต่มันได้แต่คน
อ้าวโอ้ยสำเร็จเอาเด้นี่โอเคดิ
ภูมิใจตัวเองบ่
อืม อ้าวโอ้ย เข้ากะลิกระดานนี่ เออเข้าอีกวัดนึง มันยังมันยังห่าง เนาะมอแต่พ่อย่องแค่นั้น ย่องเจ้าของหลาย เหี่ยวใกล้ทางนะเบิ่ง
เป็นแล้ว
โอ้ เออจับไว้ได้ลุงเลยยังมือตกเลย เอาแนบแนบให้เบิ่งชื่อ อุ้ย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 อ้าว อ้าวกูนี่ยังพอดีอยู่ เอ้ย อากู พากะลีแต่นุ่มเบ้ย มาไปเจ้าออกไปแล้วลูกไพ่ไป เบิดละไป เออไม่เนาะ
เพิ่นเพิ่นกับบัดนี้
เออ เอ้ยแม่นตึม จะได้ตีจิ๊กเข้าไปที่เราบ่ได้ อยู่บ่อยู่เนาะบ่ได้พอบ่เอาลงมาจังหวะจอม
ดีนะจังหวะทำ
เออ
อาโก้ยจะมีเวทเอาเดือใจเด้
เฮ้ย เนาะ กูได้สิมาอ้าจะอะไรแมนตกที่หัวเนาะ
หัวพ่ออยู่ เราตี มัน
เดี๋ยว
แตก
บวกให้น้องเลยเนาะ
ตีมาเนาะ เออผมโป้ยนะ
เออปูน
ปูนบ่แห้งค่ะ
ปูนโป้ใช่กับสีปัดใช่กัน
โอ้โห จบเรื่อง
พักเอาเลยอะ
เออเอาอีกแล้ว
ไปแล้วบัดนี้ เออ เออมัวแท้ฮะอี นี่ บัดนี้ก็ตีไม้ยิงใช่ไปสิบัดนี้ผ่านกากจบ
กลาง โอ้ย
เอาเยอ่ามามาลองจับแซมด้วย เอาไม้น้ำมันอันนี้ ไม้ตัวเราอันนั้นแล้วนะ มันมันจะถืออยู่จากนิ้ว
คนเผาแล้วก่อน แม่แล้วคนออกมา
เออ ยากไป
อาซีบ่
เออแบบว่าลองอันใช้ใช้บางก้อนมามัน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 จะพอดีบ่ต้องได้ต่อ
เออนะบ่ถึงบ่ได้
เพิ่มบ่
ต่อ
เออต่อกับมันยากดอกนะเฮาตีติดกับนี่อยู่แล้วแต่ละอันนะ นี่
แต่มันเป็นหมดเยอะ
เออเอามันก็แน่นกันแล้วนี่มันจับส่วนเลยเด้
บอกไม่ชีแปะบอกว่า
ไม่ชีแปะเฮาบ่พอ
เส้นกันสองเส้นแล้วเอามันบ่พอเอายังไม่เฮ็ดเอาตรงนี้ใช้
เออแต่ฉันตัวนี้เอาตัวไม่ชีแปะเนาะ
อ่าอันเดียวห้องเดียวเอาไปใช้
เออเออเอาจะไปแทกเบิ้งเอา อ่าพอแล้วก็ ห้องนี้มันเข้ามานี่เอาให้มันเต็มใช่ให้มันงาม นี่
ห้องนี้เนาะ
เออ
ห้องนี้
เออ
ห้องนี้ก็
ข้างข้างข้างมันเขาเอาไม้ตัวนั้นใส่ก็ได้
อืม
พอยังสองเศษเลย
แปะลุ่มก็ได้ที่เนาะ
พอยังจะได้เห็นประตูให้เราอยู่ด้วย
แปะลุ่มก็ได้แด้ พอดีที่เนาะ สองเมตรแปดสิบเอ็ด สองเมตรแปดสิบเอ็ด
เออ เพื่อให้ตีเข้าให้มันแน่นๆทีนะแปดสิบเอ็ด
พอดี เติบเติบเนาะอยากทางนั้นทางนี้เลย
เออเออให้มันขัดขัด กันลวงบลัวแล้วบ่อยากพัก
โอเค
ห้องนี่ ห้องนี่
สามสิบเจ็ด
เออ
สองเมตรสามสิบเจ็ดสองเมตรแปดสิบเอ็ด
สามสิบเจ็ด จืดเด้อ
สามสิบเจ็ด
ใส่เฟิร์สเขียวฮะ ยังสองเสร็จ
ก็มันหล่อๆค่ะเนาะ
หล่อบ่ คือว่าอยู่ ไม่ยังแต่ตัวใหญ่
ไม่อันนั้นไอ้ข้อสอง เสียงจริงเนาะ
เออ
สองเมตรแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดกับสามสิบเจ็ดด้วยเนาะ เออ
ครับขอชี้ก่อนบอก
เออแบบอันคัดก่อน
แล้วมันขา
เออคัดคัดแหละจังเอาขึ้นใช่แล้วจังลายท่ามหลังก็ได้ เพราะว่า บัดยามที่เจ้าทาสีนั่นนะก็ทาหลังก็ได้ดอกนั่นนะ แต่ว่าเอาขึ้นตีใช้ไว้รถสินะ
สามสิบเจ็ดเนาะ
เออ มีแต่ให้ตานุ่มมาคัดตัวนี้ก่อนอะไรตั้งตัดแล้วเอาขึ้นใช้รถ ตะนบมาคัดตัวนี้ก่อน
มาเราตัวนี้ก่อน
คัดบ่
เออ
คัดก่อนหนึ่งคัดบ่
เออมันจังอันนี้
อ่าคัด
หาฉาก
เอาซ่านเอาก็ ป้าเนาะตะปูเบิ่งเหยียบตะปู
อืม
บ้านนี้แหละตัวคัดกะเพิ่นยังสิคัดอยู่เพราะว่าเอาเอาขึ้นใส่ไว้แต่บ่ได้เอาทามหลังแต่ว่าทาก่อนนี่มันช้าดิ
เรื่องคอยท่าดิ
เออเอาสวัสดีเถอะพ่อ
วันนี้บ่รู้จะดีเลยเมาแล้ว
มาได้ใช้มันนี่คืออยากเช่เช่แท้เนาะ
บ่ว่าว่าคือบ่แล้วกันว่าว่าคือบ่แล้วกันว่าว่าช่างเอาแล้วนะขึ้นเรือนเลยว่านี่บ่ชื่อนี่บ่
แม่
สุดเลยช่างเด้อขอบคุณเด้อสวัสดีปีใหม่เอ้ย
<laughs> เออยังบ่ทันฮอดปีใหม่
ก็บ่ได้ว่าไผดอกก็
โดย
ประชุมขาแล้วมีแต่ไปนั่งรถนี่รถบ่วิ่งออกแล้วเมาอ่ะเออ
เมาแล้วชอดน้ำมูเด้อพอเด้อ
จ้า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 เป็นแต่เพิ่ก็ได้กันรถใหญ่ก็ได้ยังไม่ชี้หิ่งเลยลูก
ไปหาชอดน้ำมูได้ไปขับเองได้
เออหักเบิ่งได้ไฟช็อตตายหลายคนเลย
เออ
บ่ได้พอกี่คนเลยหนักเลงกว่าคอยก็ตายเลย
โอ้ยเนาะ
เออเฮ็ดเครื่องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางลมเถอะเด้อ
เออบ่พอครบมา
เออวางได้อ่าจับเออ
สีมือมันได้มันแหละบ่เฮาโอ้โห
ธรรมดาได้เพิ่นเนาะเมา
อยากเป็นเจ้าเป็นนายนั่งเป็นไม่ได้เลย
เมาเลย เมาเลยยังย่างได้ไปได้โอเคได้เพิ่น
เออ
เฮ้ย
เรื่องเครื่องพอได้ตัวนี้นี่พอเฮ็ดได้หมด
โอเค อ่ะ
เออเอาเป็นยังก็เป็นยังเนาะ
เอ้ย โดย
บ่มีอันสามร้อยว่าพอได้เชิดใส่ปากเมาอีกละข้างเราไง
สามร้อย
สามร้อย
สามร้อยดีกรี
ไม่ได้ห้าสิบร้อยแล้วมันว่า
ไม่ได้ทำร้อย
เอาเอาหน่ะเด้อเอาหน่ะเด้อ
ในในเจ๋อย่างนี้อยู่สามร้อย
เอาไปหาไว้เพื่อนแน่ท่าน
เด้นี่นี่ป้ายไว้นั่นน่ะ
อ้าว
อ่ะเนาะว่าเวียด
ไหนก็ให้ดีเห็นว่าเด้อสร้าง
อ่า
ตะรุ่ม
เด้อ
เอาให้ตานุ่มไปหาให้เราก่อน
ไปหาเราได้
อ่ะขอบคุณเด้อลูกหลานเด้อ
มามามา ไปไปหาให้เพื่อนไปหาให้เพื่อน
เดี๋ยวนี้เด้อ
นี่นี่นี่ไว้ของเมื่อกี้
มีเราเมา
อื
บ่มีหยัง
ม
ไปในอีกแล้ว
บ่มีคิดไม่ห่วงเพราะว่างานพอเด้เรื่องงาน
อ่า
ระวังงาไหม
แน่มันก็ไปซื้องานนะ
แม่นแล้วสามร้อยแล้ว
เอ อ เริ่มจากไม่หาเลยว่ะไอ้จ่าเอาอย่างนั้นนะมาหามาหาบ่ต้องหักหรอกเออบ่ว่าที่เออขอโทษขออภัยเด้อ เออเห็ดได้กินได้
อ่ะโอ้ย
นี่นี่นี่
ดีแล้วนี่ ระวังเด้อ
อ๋ออ๋อให้เราเห็นเด้อ
เออเออ
ขอไม่จะใช่ครบลูก
ฮะ
ขอไม่จะใช่ครบเขาบอกไงเขาบอกไง
มันมันบ่มี บ่มีกบ
เห็ดได้เนาะ
เอาแบบเอาแบบชั่วคราวก่อน เด้อเด้อยันกินเนื้อเข้า
มันจะปุ๊บ มันมันด่วนครับว่าเลย
ฮะ
บ่เห็นก็เป็นอย่างวะอย่ามันด่วนวะฮะฮะ ฮะ สามร้อย ไม่ให้เลย เรื่องอะไรเด้อเออเด้อเด้อเด้อ ใส่ท่อนบ่ เขาเห็ดเขาเห็ดบ่เนี่ย
ฮะ
เขาเห็ดบ่
หน่อยนึง บ่ปานใด เด้อเด้อ เอออ่าขอบใจขอบใจ
เอออะไร คิดถูก ไม่ได้ว่าอย่างนี้ ได้เลยเด้อ โอเคเลยโอเคเลย ได้เลยเนี่ยแล้ว พอไม่หาไปเช่าได้เจ้าหาไปเช่า เออ ครับ เรียบร้อยเลย ก็หาสายจ้ะ
ฮะ
นี่
จักแล้ว บ้านเฮาแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วขายสั่งอะไรแบบนี้ ขายไปให้เอ็ด จบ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 
ฮะ
ขายไปให้เอ็ดอย่างนั้นเออเห็ดในนั้นก็ได้เรื่องกันก็จบ
เออ
ทีนี้คอยว่ายอขาแล้วว่ะ
คักบ่ เออเอาไปจับใช่เบิ่ง
สองเป็ดในตอนนี้เนาะ
อันช่างบ่ให้เลาะอันนี้
เออเฮ็ดนำกัน
คอยว่ามือขึ้นเทือนเนี่ยว่าสั่งมาได้แล้ว
เป็นจังได
มันมันบ่ยังไม่เห็นไหน
อืม
หากลับมาวันนี้เลย
หางมา มั่งแล้วเลย
เอาช่างไปละร้อยเด้
มั่งแล้วเลยเฮือนไอ้จ่าน่ะ
หับอยู่กันนี้ครับเลยว่าให้ช่างใหญ่ขนาดเลย เอาแล้วนี่ เรื่อง เออเราไปซื้อไทยเขาเห็นเอง เข้ามา เออบอกงั้นนะ อะไรวะให้ผู้ชายเนาะ
ฮะ
เข้าใจก็อยู่ชื่อหน้าแล้วปัญหาก็ผิด ตอนที่แล้วเลย
บัตรบัตรตอนประทันแล้วบ่เฮ็ด
จังว่าที่เป็นพ่อยังว่าพ่อยัง เออพ่อยังพ่อยัง แต่ก็บ่เคยเห็นกันนะ
บ่เคยว่า
บ่
ลองเบิ่งแหละ
ไปนะพอได้เลยกันนั่นเนี่ย
บ่
เอาไอ้นั่นไอ้นั่น เอาอยู่เนาะ เขาเรียกกันนั่นบ่ อ่าลงเลยเลย อย่าลืมกันเด้อลูกเด้อ อย่าลืมกันเด้ออย่าลืมกันอย่าลืมกันไม่ยังไม่ยังล่ะอย่าลืมพ่อคนเด้อ
เออเด้อ
เออคนเด้อ เออขอโทษบ่รวยเด้อขอโทษนะเด้อ เอาลูกเพชรไปเลยเด้อ อ่าดีแฮะ โอ้ย
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า แล้วเด้อจ้าคันบริพาหับคอยหับอีเด้อ เพิ่งฟ้านี่เด้อ
นี่เด้เฮือนอันสาวจ้าหัน
เจ้า มันเผลอนะมันไม่ใช่ไร น้ำในมันเย็นแล้วว่าน้ำนี่บ่ บ่ไป
เออมันน่าสิเย็นแล้ว
เว้าเว้าว่าบัดอันโค้งหลังคาเฮือนน้องหมูแล้วว่าสิได้กินเสือน้ำจักโตกับสมัยแก๊ส
นะ มันก็เท่าเดียว ว่าเร็วให้น้องตาว่าให้พ่อได้กินน้ำเนกอะบ่ได้เห็นเลยหรือหมดพอเลยมันน่ะเนาะ
บัด บัด
เนี่ยพอประมาณเนาะ
แล้วบัดมือจ่ายเงินพ่อก็บ่เห็นพ่อพ่อสด
มันบ่ได้ว่าพ่อบ่ได้มักเงินไหนมักชุมชนไหน
ไปทางใดจะมือจ่ายเงินน่ะ
บ่ได้เกี่ยวเงินพ่อก็ไปหายังก็ไปหานี่มันถือความพ่อว่าอะไร
เออ
นั่น
โอ้ยเนาะ
เห็นดีเห็นพ่อน่ะมือได้เจอกันแหละเห็นหน้าจบ บ่เชื่อพ่อก็อย่าบ่แม่นพ่อมักแต่เงินมีแต่โอเคแต่โอเค
หมักมวนเนาะ หมักมวนบ่
คนเยอะ
คนเดียว <laughs> เอาโอเคพ่อ
เห็นได้เขาก็เห็นแต่ลูกเห็นพ่อก็ยังท่วงแล้วเป็นยังบ่จ้างกบ
บ่มีกบ
กบพ่อชื่อแล้ว
โยอยู่เฮือนผู้
มันกล่าวราคาให้พ่อก็จบมามา
อยู่เฮือนผู้เนาะ
อย่าว่าหลายนะมันเรื่องกันแล้วมันเรื่องง่ายเลย
โอ้ย <laughs>
นี่ขนาดเราหาไปพอยังแง้มอยู่ผู้เดียว
เออก็กินผู้เดียวแหละ
ยังก็อย่าซะถ้าไปเรียกไปมันมันหลอดหน้าที่เลยหาไปเห็นบ่ได้เลย
<laughs> มาดิ มาหามาหานบมือ มาหานบมือแทนแต่ลูกตลาด
เห็นบ่ลูกคอยบักโอด้วนนะบักดำมาเลยก็พอมี
แล้วว่ามันตายหนึ่งเลย
รถตู้รถยนต์มันออกมาเลยมัน บ่ว่าคือประชาได้นี่มันเสียกันไม่บ่ได้ดอกเขาว่าแก้หน้าไหน มองก็บ่เชื่อสิลองสีมือนี่เจ้าภาพเห็นน่ะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดงามนั่นน่ะ
งามกะบ่กบกบบ่
โอ้ยตานุ่มเว้ยลูกให้แล้วตานุ่ม
ฮะแน่ก็อยากเขาว่านี่เฮาบ่เกี่ยวกันเนาะ
ตานุ่ม โดยโดย
บ่ลงเพชรบ่ลงลายแล้วก็จบ
แต่ลง YouTube ได้
โอเค
เออ <laughs> ลงแต่ลง YouTube ได้
นี่ลูกชายก็เห็นบ่
เออ
มึงพอแล้วว่าเอื้อนไหนเอื้อนนะหับเมาเลยเหรอ
หาเด้ ตานุ่ม ตานุ่ม ลูกให้ตานุ่ม ลูกให้ลูกให้ ลูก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 ให้แบบมาเอาลูก
บ่ ลูกให้แล้วก็อยากได้ลูกสอง
หืม
อยากได้ตัวสอง
อยากได้ได้อยากได้อีกคนแต่ขนาดคนเดียวเลี้ยงผู้คุม
อ่า อ้าวก็ไม่สองก็สามแหละ
ขนาดคนเดียวงไหวเลย
อ่าใจจะว่า
น่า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 ทั้งช่างเป็นประชาระบาดนี่
แล้วก็มาก
บ่ไม่รู้ปื้มพับสิดอกเนาะโอ้ย
เจ้าว่าเมียเอาตู้นี่เนี่ย
ฮะ
แทกลุง แทกลุงพอดี
อย่า
ตีขนาดที่หมาเนาะ
บ่ถึงวะ
ตีตอนหมา
เจ้าว่าเจ้าว่าอันไม่อันพิษยักลุง
เอ๊ะ
เจ้าว่าเอาเส้นพิษยัก
บอ
ถือบ่
โอ้มันต่างกันตั้งสิบสิบ
บ่
หมาห่างน้อยเดียวอ่ะ
ได้แล้ว
สุขภาพเราดี
อารวาสนะ
มันยอมรับสุขภาพเราดีเลย
อ่า ถือชาคนเมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ยามกินยาม
นั่นแหละกันเป็นจะเมาแหละ
ยามกินยามมวนยามเมาบุติบ่ว่ากันเฮ็ดจังได บ่ผิดบ้านพานเมืองบ่อาละวาดคนอื่นเลยพ่อ
ก็ยังได้แต่สุขภาพเรา
อืม
เนาะอายุ
เออพักอยู่
เท่านั้นนี่กินเหล้าได้เก่งเลย อยู่สุดๆเลย
พักเลยเนาะ
เฮานี่ยอมแล้ว กินเหล้าบ่ได้
แล้วก็ไปไล่ตีทั้งนอกว่ะนี่นี่ตีไม้นิ้วนี่เข้ามาตับตับไงอันนี้จะตอกเลยใช่ลูก
อ่ะ
ตอกเลย
ตอกเลย
นี่มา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 ยิงห้อยนี่บัดนี้แต่ละอัน
เอานะ
เออ
เพราะว่าปูยิงจะงอกมา
อ๋อจะยิงแล้ว
อ่ะ
โอ้โอ้เออไปแล้วไปแล้วยิงมาที่
ไอ้ออกไปยิง เออ แทงเลย
ว่าแต่ละอันเบิ้งนี่จากอันเล็กกับปูที่จับนี่สามสิบเล็บ ที่จับไม้ตัวนี้ สามสิบเล็บ กันใส่กูเล็บก็ได้เซไป เนาะ อ่ะนี่บ่ เบิ้งทดสอบเบิ้งดูคือว่าขึ้นยอดก็ได้ แล้วเมื่อไหร่บ่
หกถึงหกสิบสาม
เท่าไหร่ก็
หกสาม ไม่ไป
ตัวนี้บ่
อะไรหกสิบห้าแค่นี้หกสิบห้า
เออแต่เนี่ย
หกห้าหก
หกห้า
คือที่แบบ
ฮะ
หกหกสิบสามแสนดิ
เอ้าทั้ง ตัวนี้หกสามบ่
หกสาม
ตีรัดไว้นี่เนาะ
พอดีวะเนาะ
ได้บ่
เข่ง
อาจจะว่าตัวนี้มาจักไปขายนั่นนะ
โอ้ยแห้งหมดเลย
แหงบ่ถึง
ยกยกเทิงก่อน
มัน
อ้าว
เออเอาเอาทั้งนี่เขาก่อน
เออ เดี๋ยวเราจะขอลงเด้อ
แพงคนบอกว่าล่ะ
บ่บ่แข็ง เด้อ โอเคโอ้โห
อยู่คักเนาะ
เออแบบนี้แล้วคักนะ
ติดก็ติดถึงก็
ฮะ
เล็กปัวคู่ เอาตัวใหญ่ใส่บ่ เอาตัวใหญ่ใส่ก็ได้ครับ
ฮะ
ใส่ตะเป่ง
ตัว คือว่า
คือกัน ใส่ตะเป่ง
เออคักนะจำตะดองได้เฮ็ดให้ฮะ ขี้ได้บ่เอาขี้ได้นะ บ่เวิร์ก
เคาะเคาะเคาะ เคาะเนาะ
โอเคเนาะ
หน้ามืดเลย
โอ้ ทางเพื่อนน้องงูนี่เมามาแต่ร้านปั่นเข่าวะ อืม ผักกะหรี่
ไฟ เออ แต่ตัวใหญ่ใช่เนาะ
ใช่อันเดียวนี่ เออใส่ทั้งเปก็ได้ใช่ว่านี่ก็ได้ที่เป็นยัง
ได้ไงไงนี่ แต่ตะปีแล้ว
อืม
แต่
ว่าอาจโป๊ะใช่ไหมได้ที่นี้กูลืม
เออ
อืม
แล้วกระนุ่มต่อแห่งพอ ฝั่ง
เอือต่อไว้ค่ะ โอ้ เอือนี่ป่ะ ไม่ยังใช่ตัวไหน นี่ได้
ใช่กัน
นี่ลุงโอ้ยนี่นะโอ้
แม่นพอดีเลย
เออ โอ้ยคักลีมึง แทกมาแทกมา นี่ โอ้ย โอ้ โอ้เหยียบได้กระปู โอ้ พอเหยียบเล็กตะปูแต่นุ่มเอ้ย เล็กตะปูจนโคตรขึ้นนี่
คนเหยียบตะปูโคตรเลย
โอ้นี่นะ
เออ
ปูโลดนี่
ตะปูตัวแรก
ไม่ปุ๊บโลดเนาะ ไอ้นี่แต่เล็กตะปูโคตรพี่น้องเอ้ย เอา ได้จักนาทีแล้วเฮา
ไหวเจ้าแปดแล้ว
เช้าแปดเลยโอ้ยเกือบสามสิบ มีแต่ตัดนี่กับคัดนี่เด้อบัดนี้แต่นุ่มเด้อ
กินน้ำไม่ได้แล้วบ่
ทำไม่ได้แล้วค่อย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลาย ก็นี่ช้างแล้วก็ เมามาเนาะอ่าบ่ถือช้าคนเมาพี่น้อง <laughs> ยามเราเมาแต่ว่าเราเมาเราไปได้เก่งโอเคอยู่พี่น้องเอา สบายดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีซาต้าแล้วก่อน เออเนาะสบายดีสบายดี หาล่างก่อน